เรื่องราวของบาเลนดรา ชา จากแรปเปอร์ใต้ดินเป็นนายกเนปาล เริ่มต้นด้วยการเป็นแรปเปอร์แนวใต้ดินที่เป็นที่รู้จักของวัยรุ่นเนปาลชาวเนปาลอาจจะไม่คาดคิดว่าวัยรุ่นนั้นจะมีผลกระทบต่อการเมืองของประเทศอย่างไรบ้างก็เพียงเพลง Balidan ที่มีเนื้อหาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองทำให้บาเลนเป็นที่รู้จักและเป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์ในวงการเพลงเนปาล แต่บาเลนไม่ใช่แรปเปอร์ทั่วไปพวกเราได้เห็นว่าเขามีความสามารถทางวิชาการที่เป็นเจ้าของการเรียนรู้ในด้านวิศวกรรมโยธาและวิศวกรรมโครงสร้างทำให้เขามีความรู้ทางเทคนิคที่สูงซึ่งก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมความเชื่อมั่นให้กับการเลือกตั้งของเขาในทางการเมือง ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาบาเลนทำให้เรารู้จักเขาอีกหนึ่งด้านคือการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีกรุงกาฐมาณฑุที่เขาตัดสินใจลงเล่นการเมืองการเข้าร่วมการเลือกตั้งด้วยการลงสมัครอิสระทำให้เขาเป็นผู้สร้างความเซอร์ไพรส์ในการเลือกตั้งการได้รับคะแนนเสียงมากถึง หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนทำให้เขาเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้ง แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้เขาต้องเผชิญกับการสอบสวนเรื่องทุจริตก็คือการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรที่มีความคุ้มค่าเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านรูปีซึ่งเขาระบุว่าเป็นการลดขั้นตอนจัดซื้อจัดจ้างที่ล่าช้าทำให้เขาได้นำงบประมาณไปใช้โดยไม่รอการอนุมัติ และในช่วงที่ประเทศเนปาลเกิดการประท้วงอย่างรุนแรงทำให้รัฐบาลต้องสั่งห้ามการใช้งานโซเชียลมีเดียซึ่งบาเลนที่ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประท้วงแต่ก็ได้โพสต์ข้อความด่าอดีตนายกที่มีคนติดตามมากมายทำให้เขากลายเป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์และความเชื่อมั่นในสังคมออนไลน์ ตอนนี้บาเลนดรา ชา กลายเป็นบุคคลที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ในเนปาลที่ต่างสนับสนุนให้เขามีบทบาทสำคัญในรัฐบาลชั่วคราวซึ่งบางคนก็ยกให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างไม่เป็นทางการหากเขาจะได้รับตำแหน่งนายกจริงๆก็จะเป็นหนึ่งในนายกที่มีอายุน้อยที่สุดในโลก แต่นี่เป็นเรื่องที่มีความเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งมีคนรักและสนับสนุนแต่ก็มีคนที่มองว่าเป็นการทำลายระเบียบการเมืองทำให้เราเห็นว่าการเลือกตั้งและการเลือกผู้นำไม่ใช่เรื่องง่ายและมีความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันอย่างมากคุณคิดว่าควรเลือกผู้นำในการเมืองตามวัยหรือตามความสามารถและความเชื่อมั่นในตัวเองมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของบาเลนดรา ชา นี้ชวนคุณมาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่